ครับสวัสดีครับวันนี้เก็บมาเล่าออกมาฝากโดยผมพิทักษ์ชล ภูฆ้องไชย ประกันชีวิตคิดมาคล้ายคนถือร่มนะครับเมื่อไม่มีความจำเป็นอะไร ก็เหมือนกับร่มเมื่อถือไปแล้วเนี่ยมันเกะกะเหมือนเป็นภาระเกะกะจัง นะครับวันนี้ดีไหมจงประกันชีวิตไว้อย่าประวิงเพราะทุกสิ่งเกิดขึ้นได้ไม่แน่นอนวันนี้ผมพิทักษ์ชล ภูฆ้องไชยมาเก็บมาเล่ามาฝากให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบว่าหลายคนเสียดาย จะเสียหาย แต่วันนี้ถ้าท่านไม่เสียดายท่านจะไม่เสียหายในอนาคตข้างหน้าก็หมายถึงว่าวันนี้ตัวแทนประกันชีวิตเข้าไปพบหรือไปคุยกับท่านให้คำชี้แนะต่างๆกับท่านในหลายๆอย่างท่านไม่ตัดสินใจซื้อเพราะอะไรหลายท่านอาจจะบอกว่าเพราะสถานะทางการเงินเพราะวันนี้มีภาระค่าใช้จ่ายเยอะ วันนี้ผมอยากจะแนะนำให้กับทุกท่าน ให้เข้าใจดังนี้ก็คือวันนี้ถ้าวันนี้ท่านมีลูกเพิ่มมาอีกหนึ่งคน ลูกคนนี้จะดูแลครอบครัวให้ทุกอย่างลูกคนนี้ไม่กินไม่ใช้ไม่เที่ยวลูกคนนี้มีหน้าที่หาเงินและเก็บเงินไว้ให้กับท่าน แต่เมื่อถึงเวลาใดเวลาหนึ่ง ลูกคนนี้ จะเป็นผู้แบ่ง เบาภาระค่าใช้จ่ายของตัวท่าน ทุกวันนี้ อะไรก็แพงอัตราเงินเฟ้อก็สูงน้ำมันก็แพงของแพงอะไรขึ้นแพงก้าวกระโดด นะครับท่านเห็นไหมครับว่าท่านอยู่ในสังคมณปัจจุบันนี้สินค้าก้าวกระโดดเพราะอะไรเพราะต่างๆนานา วันนี้ เจอตัวแทนประกันชีวิตดีๆเข้าไปแนะนำให้กับท่านหรือทักทายถามท่านท่านไม่ต้องตกใจนะครับ ถึงวันนี้ท่านไม่ซื้อแต่ท่านได้ความรู้ไว้ แต่ถ้าท่านตัดสินใจเลยท่านจะมีหลักประกันเหมาจ่ายเริ่มต้นที่ 200,000 บาท 300,000 400,000 500,000 ล้าน 2 ล้าน 3 ล้านถึง 5 ล้านบาทแต่ถ้าระดับพรีเมียมที่ท่านมีธุรกิจเป็นเจ้าของธุรกิจก็มี ค่า รักษาพยาบาลถึง 25 ล้านบาทแต่ถ้าท่านเป็นคนที่ฐานะดีมีระดับ เงินเยอะๆที่จะ ไม่อยากจะเสียค่าใช้จ่ายเอง ก็มีถึง120 ล้านบาทในค่ารักษาพยาบาล แถมท่านจะต้อง ไปจ่ายเองเมื่อเวลาเหตุการณ์ไม่คาดฝันมันเกิดขึ้นวันนี้ดีไหมถ้าท่านเจอตัวแทนท่านเสียน้อยวันนี้แค่ไม่กี่หมื่นบาทหรือ ถ้าซื้อหลัก25 ล้านบาทก็อยู่ที่หลักแสนต้นๆถ้าซื้ออยู่หลัก5 ล้านก็อยู่หลักหมื่น วันนี้ท่านจ่ายหมื่นหรือท่านจะไปจ่ายล้าน ขอให้ท่านตัดสินใจเองวันนี้ท่านจ่ายแค่หลักหมื่นไปรักษาที่โรงพยาบาล ท่านจะต้องจ่ายเป็นหลักล้านเลยนะครับอันนี้ เท่าที่ผมมีประสบการณ์และไปเยี่ยมลูกค้ามากมายขอฝากกับท่านผู้ชมทุกท่านไว้ถ้าท่านไม่เข้าใจอะไรให้เบอร์ไว้ที่ใต้คลิปหรือไปที่ inbox ของผมได้ผมจะสามารถตอบปัญหา